ก็สวัสดีคนไทยที่สายระะดุทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง d o k ี i CS ตัวนี้เราอยู่ในช่วงเล่นไปเล่ไเลาไปอทีที่หนึ่งนะคะอยู่ๆก็อยากทำคอนเทนต์ดีก็แบบวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์เลิกกับแฟนที่คบกันมาปี8เดือนนะคะเพราะว่าเกมนี่แหละ่ะทุกคนไฟเอ็เนี่ยเลิกกันเพราะว่าไฟเอ็เนี่ยเออเนี่ย เขาคบกับค,คนนี้เพราะว่า t ิ๊กต็อกโพสหาเพื่อนเล่นบ้างลงคลิปหาเพื่อนเล่นอะไรย่เงี้ยแล้วเขาอะก็มาคอมเมนต์ว่าเล่นด้วยกันไหมครับแล้วน,นั้นเห็นโปรไฟล์มันหล่อไงก็แบบเฮ้ยเท่ดีโปรไฟล์หล่อจัดอะแบบเนี้ยก็เลยแบบตอบคอมเมนต์แล้วก็เลย,แบบลเลยได้ไอเดีเกมมันเอาไอดีเกมให้ก็เลยแอดแอดแล้วก็เล่นด้วยกันสักพักแล้วมันไอ้นี่ มันเล่นฟีไฟอ่ะแล้วมันมีแบบดันแรงใช่ปะดันแรงกงแรงแรงแกนอะไรเขาแล้วมันก็ไม่มีเวลาให้เขาทีเนี้ยพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะเขาก็คุยกับมันแล้วเหมือนมันไม่มีเวลาให้แล้วพอวันนึงอะเขาก็เลยแบบปล่อยปล่อยแล้วเขาแบบไม่ตามดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอะก็ตามตลอดไงหลังจากเลิกคุยกันัปนั้นเขาก็เลยบอกติ๊กต็อกมันด้วย S <S <S วันนั้นน่ะเขาเลิกบล็อกติ๊กต็อกมันคิดอะไรไม่รู้ไปเลิกบล็อกติ๊กต็อกแล้วก็ไปกดไลค์คลิปมันสองคลิปมันก็เลยรู้ตัวว่าอ่ะเขาอ่ะเลิกบล็อก,อกติ๊กต็อกมันแล้วนะก็เลยก็เลยมาคุยกันเหมือนมันหักมาว่าเอ๊ะเป็นไงบ้างอะไรยแต่ว่าตอนนั้นเขามีแฟนอยู่นะถามว่าเขาคุยไหมก็คุยเขาคุยแล้วแฟนคนนั้นน่ะจับจับได้เว้ยว่าเขาแบบแอบคุยกับคนเนี้ยเขาก็เลยแบบบอกเลิกบอกเลิกกับ คนนั hmm. mm ้นอ่ะบอกเล่ากับคนที่เขาคบอ่ะเพื่อไปคบกับมันเขียว่ะเขียวไหมเออก็คบกันสภากะก็คบกันเกือบปีนึงม้งเรียนจบแล้วก็มาเจอกันก็พาครอบครองครอบครัวอะไรมาแบบมามาบ้านเขาอะนะก็เจอกันก็อยู่ด้วยกันอยู่บ้านเขาอ่ะ มันอยู่บ้านเขาประมาณเท่าไหร่วะเกือบเดือนมัน้งเกือบเดือนแล้วมันก็กลับกลับบ้านแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงก็คือแบบมามั่นนะมามั่นนะ <c oughs> เออซึ่งเขาเขาเคยมั่นแล้วนะเธอรับได้ปะ <c oughs> <c oughs> ไม่นด่มาะไมไม่ไม่ถึงเธอรับไม่ได้เธอก็ต้องรับได้อะ่ะ <c oughs> เพราะว่านี่คือการมาขับอะ อยู่ด้วยกันเจ็ดเดือนอยู่ด้วยกันสักพักเบื่อพี่ฟายละอ่ะอยากเล่นเกมอื่นมันแบบเนี่ย GTA เปล่าเนี่ยมันเป็นคนชวนเขานะเขาแบบได้ GTA ก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยลองเล่นลองเล่นวันแรกเขาไม่ได้เล่นกับปันนะเขาเล่นกับน้องคนหนึ่งน้องผู้หญิงพาเขาเล่นเล่นเซิร์ฟบ็อกซิ่งไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้ามาถัก ก็เลยแบบก็เลยคุยคุยกันคุยกันสามวันเขาก็แบบคิดได้ว่าเฮี้ยเราไมปูเฮี้ยจังวะเลยอ่ะไม่เอาแล้วเฮี้ยอะไรแบบเนี้ยเขานั่งคิดว่าเออถ้าเกิดแบบถ้าเกิดแฟนตัวเองจับได้อ่ะเขาต้องเสียใจมากแน่เลยอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยหยุดเขาก็เลยหยุดคุยเขาคุยสามวันอ่ะแล้วเขาก็แบบหยุดคุย แต่ว่าเขาไม่ได้ลบแชททีเนี่ยแล้วมันดึงอ่ะมันเอาโทรศัพท์เขาไปห้องน้ำเวย้ยมันเลยไปค้นแชทแล้วแล้วมันก็เจอเจอแชทคุยกับคนนั้นอะ่ะ <mm เออเห็นเขาคุยกับคนนั้นเลย <mm ก็เลยทะเลาะกันเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำอีกแล้ว <mm อคนนี้ก็เป็นแบบนี้เป็นประมาณเดือนอะ่ะเป็นเดือนสองเดือนอะ่ะ ก็ถามว่ามีแบบแอบคุยไหมอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่านานไหมก็ไม่นานก็วันเดียวสองวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลิกเหมือนคุยเล่นๆอ่ะ <laughs> เฮียดจงวะทำไมำเขาเฮียยจงวะตอนนั้นเป็นเดือนธันวาบ้างอืมก็ย้ายบ้านไปอยู่ขอนแกน่นก็อยู่ได้กันสักพัก แล้วอยู่ได้เจ็ดวันมั่งเหมือนพ่อแม่ฝ่ายนู้นกับฝ่ายเขาทะเลาะอะไรกันนี่แหละเขาก็เลยได้กลับเว้ยก่อนกลับก่อนจะกลับวันนึงก็ร้องร้องไห้อ่ะร้องไห้ใส่กันอนะนอนร้องไห้อะ่ะเพราะว่าไม่อยากกลับอะ่ะแบบเช้ามาก็เตรียมของเตรียมของพ่อก็มารับ ก็คือรถขับรถออกจากนันไปได้2ชั่วโมงบ้างมันทักมาทักมาบอกเลยเพราะว่าแบบก็คือคอมที่เล่น GTA อ่ะเขาเล่นในเครื่องเครื่องมันก็คือสลับคอมกันเล่นน่ะซึ่งเขาจะเป็นคนที่แบบเห็นไรนิดหน่อยเขาก็จะกดอัดคลิปไว้อ่ะแคปรูปไว้อ่ะอะไรแบบเนี้ย เออแบบ mm hmm. เจอคนเปิดหมวกร้องเพลงอ่ะกูแคบรูปดีกว่ากูอัดคลิปไว้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งผู้ชายคนนั้นอะมันเป็นคนคิดมากแฟนเก่าเขาอะมันเป็นคนคิดมากแบบเพลนด้านเห็นดีนิดหน่อยมันก็จะคิดว่าเขานอกใจมันอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบทักมาบอกเลิกแล้วพอถึงบ้านเขาร้องไห้เลยแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะแล้วมันก็พูดคำหนึ่งว่า เรากลับมาคบกันได้แต่ว่าเขาจะไม่เป็นเหมือนเดิมนะพูดงี้ก็คือแบบไม่เป็นเหมือนเดิมก็คือจะติดเกมอะ่ะก็คือจะเล่นแต่เกมไม่สนใจแชทเขาอะ่ะก็คือกลับไปเหมือนตอนแรกที่เขาเลิกคุยกับมันอะ่ะแล้วพอแบบสามวันเขาตามตื้อตามง้อได้สามวันวันที่สามมันบอกว่าทำไมเธอไม่พยายามอะไรเพื่อเขาเลย ตอนนั้นเขาขึ้นมากเลยเธอเขาโคตรขึ้นน่ะเขาแบบพยายามง้อนมาสามวันน่ะแล้วพอวันที่สามมันบอกว่าทําไมไม่พยายามอะไรเพื่อมันเลยแค่ที่เขาแบบทังน้นที่เขาก็พยายามอะ่ะพยายามเพื่อมันจัดอะ่ะนั่งงงนั่งงอน,นั่งร้องไห้อะ่ะแบบโทรหาถามว่ากินโคกินข้าวยังอะไรแบบเนี้ย บอกว่าเขาไม่พยายามเขาก็เลยเหนื่อยกาเลยแบบเออถ้าเกิดมึงบอกว่ากูไม่พยายามเพื่อมึงแล้วก็พอกันแค่นี้เธออะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะเขาอะเป็นฝ่ายที่ไปไปลูกเดียวเลยอะแล้วมันเป็นฝ่ายที่ยื้ออะไม่เชื่อยื้อหรอกมันก็พูดว่านี่เหรอวะแบบไอ้นี่นอกนอกใจกูแล้วแบบทําแบบทําแบบนี้เหรอวะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะตัดกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออเหนื่อยแล้วว่ะกูเหนื่อยแล้วว่ะกูแบบ กูง,ง้อมาสาวันกูพยายามมาสาวันมึงอบ,บอกว่ากูไม่พยายามหรือวะคนนี้แหละก็ทะเลาะกันยาวเหยียดเลยแล้วเขาก็บอกว่าเออที่ที่กูพูดไปทั้งหมดอะฟังบ้างไหมฟังบ้างดีไม่ใช่คิดไปเองคนเดียวแล้วมันก็บอกว่าไม่ฟังเขาก็เลยแมอธิบายอะไรให้มันคิดไปเองเลยคิดคือแบบคิดอะไรก็คิดอะกูเหนือ่อยอธิบายแล้วอะอธิบายไปว่าเออ คนนี้ก็แค่แบบอัดคลิปนะเขาลองเพลงเพาะก็เลยอัดไว้อะไรแบบเนี้ยความจริงเมงไม่ได้มีแชร์อะไรเลยก็คือคิดคิดเองรุร้วนอ่ะคิดเองแล้วพอเขาอธิบายก็ไม่ฟังกะแหละเอาจริงตอนอยู่ด้วยกันเขาก็มีได้ยงได้ยินนะที่มันเซลอะเวลาเขาเดินเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเขาเดินผ่านก็อาจมีแบบได้ยินมันคุยนั่นคุยนี่บ้างอะ่ะแต่เขาก็ไม่ได้สนใจหรอก เขาบอกว่าเออถ้าเลิกกันไปแล้วก็บอกว่าบอกพ่อบอกพ่อบอกแม่ว่าเออเราสองคนอะ่ะไม่เข้าใจกันนะอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็บอกว่าไม่อะ่ะไม่ไม่บอกมันก็โทรหาพ่อเขาว่าเนี่ยเขาอะ่ะนอกใจมันสามสี่รอบแล้วนะเขาก็แบบสามสี่รอบเพี้ยแลยว่าเขาตะโก,กนใส่โทรศัพท์เลยตอนนั้นอนะ่ะแบบตะโก,กนใส่โทรศัพท์เลยแล้วมันก็แบบโทรบอกเพื่อนเขา โทรบอกพ่อเขาแม่เขาโทรบอกแบบบอกคนดูคนนี้บอกน้องบอกพี่บอกนะบอกอาบอกดูดบอกดีบอกมดอ่ะบอกว่าเขาแบบนอกใจมาทั้งที่เขาไม่ได้นอกใจเว้ยแล้วมันบอกว่ามันมีหลักฐานหลักฐานก็คือคลิปที่เขาอัดวิดีโอซึ่งเขาอัดวิดีโอผู้ชายร้องเพลง ผู้ชายดีกีตรราร์ร้องเพลงอะ่ะเขาอาอจะกับไม่ด้นะ่ะฟังฟังซสาร์เด็กเอ็นอ่ะเป็นจาเด็กเอ็นอ่ะพีมันพีมาบาะจริงเว้ยมันไม่ได้พีเลยเว้ยแล้วกันไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งเขาก็ยังไม่มีคนใหม่นะตอนนั้นเขาไม่มีคนใหม่แต่ว่ามันไปตั้งสังเขตเฟซบุ๊กมันเป็นชื่อผู้หญิงคนอื่น ทั้งที่มันเป็นคนบอกเขาว่าเขานอกใจมันแต่ว่ามันไปตั้งสังเกตเป็นชื่อเป็นคนอื่นก่อนเขาแบบมีคนอื่นก่อนเขามีใหม่ก่อนเขาอะเก็บปะซึ่งเม่งคนเราเม่งจะคุยกันไวขนาดนั้นเลยหรอมันจะชอบกันง่ายขนาดนั้นเลยหรอมันมันก็ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังใช่ปะล่ะอเนี้ยน่ะมันเป็นคนเจ้าชู้แฟนเก่าเขามันเจ้าชู้แบบก่อนที่เขาจะมาคบกับมันอะ มันก็มีคนคุยมันอยู่แล้วแล้วมันก็เขามันก็คุยกับเขาเขาก็ถามว่าเออจะเอายังไงมันบอกว่าขอเก็บไว้ทั้งสองได้เปล่าพูดอย่างนี้เขาแบบเออถ้ามึงเก็บไว้ทั้งสองอกูไม่อยู่นะอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบเลิกกับคนนั้นแล้วก็มาโคเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเลิกกันไปสั่งวันแบบช่วงเลิกกันแบบแรกๆอะท็อกซิกมากทักมาทุกวันเลยแบบเหมือนเชิงแขวะเขาด่าเขาอะเหมือนด่าเขาแห่ะ แชทเขายังไม่ลบนะแชทเขายังไม่ลบแชทยังเหลืออยู่มีบทอ่ะด่าเขาอะ่ะแบบแล้วฝั่งครอบครัวเขาก็ฝั่งครอบครัวคนนั้นอะ่ะ <c oughs> ก็พดพดพด,พดแซเขาไปพดด่าเขาอะ่ะแบบโหรุนแรงเกินแรอไม่พูดได้เปล่าแบบพี่ <c oughs> ขายตัวเหรอคะแบบ มาเอาตังมั่นกับผู้ชายแล้วก็ทิ้งเขาอะไรแบบนีแบบ้ก็พูดให้เขาแบบนี้เลยแต่ว่าตอนที่ไปอยู่ห้องอยู่หออะไรเงี้ยตังค่าหออะตังเขาค่ากินอยู่นั่นน่ะเจดวันน่ะเจดแปดวันน่ะหมดตัง <c oughs> ไปเจ็ดพันอ่ะแล้วแบบค่าหอสี่พันสไปอยู่เจวันค่าไฟเกือบพันน่ะแล้วแบบ พอค่าหอค่าไฟมาก็ตังคาก็ตังเขาจ่ายตลอดเจ็ดเดือนที่อยู่ด้วยกันก็ส่วนมากก็แบบเป็นตังเขาอ่ะเขาอยากฟังเธอเล่าบ้างอ่ะของเขามันก็ไม่อะไรอ่ะคธอ้าที่เจอข้างในใช่ไหมในเกมอะไรเงี้ยก็ก็คนนั้นแหละที่บอกเธอทักก่อนไม่เขาไม่ได้เข้าไปทักพี่คนนึงเขาไปทักก็คือมีแม่เสือ อืมแล้วมันโยนมาให้เขาอ๋อก็เลยได้คุยกันใช่อุ้ยเออแล้วไงทีเนี้ยอืมฮึแล้วคุยกันคุยคุยกันนานปะคุยกันสองเดือนฮะคุยสองเดือนเออแต่แต่ตอนคบกันคบกันแค่ก็คบกันสองเดือนกันอืมอืมฮึ เล่นกันเพราะว่าไม่รู้อะมันก็เป็นเพราะเขาแหละมันมีเรื่องให้ทะเลาะกันแล้วเขาก็แล้วเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยจนตอนแรกอะเล่นกันอยู่อยู่ประเทศนึงเล่นกันประเทศแรกแล้วทีนี้พอคบกันไปเรื่อยๆแล้วก็หลังจากที่ทะเลาะกันอะก็ย้ายประเทศไปอีกประเทศหนึ่งเร็นปะย้ายไปด้วยกันเหรอแล้วก็ย้ายไปด้วยกันย้ายไปย้ายไปกับพวกพี่ๆแหละย้ายไปหมดเลยอีกประเทศนึง แล้วเราก็เล่นไปสักพักแหละเขาก็ไปเจออีกคนนึงเขาไปเจออีกคนนึงอ๋อผู้หญิงคนนั้นไปเจออีกคนอเอผู้หญิงคนนั้นมาไปเจออีกคนนึงอือฮตอนแรกก็บอกว่าคนที่ไปเจอก็บอกว่ายวช่วยดันดันของดันตู้เสฟให้อะไร่งี้เออตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรน้องเขากับพี่เขาอ่ะมันไปอยู่แกง๊แกงๆหนึง ซึ่งมันเป็นแก๊งเดียวกับไอคนที่บอกว่าจะดันของเออจะดันของให้ตั้งก็ตั้งชื่อันว่า A เอดิอฮะเพื่อนเธอไปอยู่แก๊งกับเออะใช่มันไปอยู่อยู่แก๊งเดียวกันแล้วทีนี้มันก็จะชอบออกไปต่อยเซิร์ฟบ็อกซิ่งกันบ่อยวันหนึ่งวันหนึ่งก็เจอน้องเขาอะไปเจอว่าผู้หญิงคนนั้นนายอยู่กับไเอ แฟนเอ,อยกับเอมันก็ทักมาบอกว่าเออไม่ต้องบอกเขานะอะไรเงี้ยกลัวเขาโกรธแต่มันก็เป็นน้องเขาไงที่แบบรู้จกักเขามาก่อนกออต้องบมันมีเรื่องให้ทะเลาะก,กัน huh. เรื่องนึงเรื่องเครียดไม่รู้จำไม่ได้มีเรื่องให้ทะเลาะก,กันแหละ uh huh. อ่ะฮะในนาทีเนี้ยเขาก็เลยแบบแกล้งถามมาต,ตีมือถามมาเก็ยตปะถามว่า ว่าแบบเออแล้วตอนนัหน้าที่บอกว่าไปเล่นไปวิ่งเล่นไปต่อยไปอะไรอะไปกับใครแล้วเขาก็บอกมาว่าตอนแรกเขาบอกไปคนเดียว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 อแล้วก็จนเขาบอกว่าเออน้องเขาเอามาบอกอออแล้วมันก็บอกว่าไอ้แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเออก็ขอโทษอะไรเขาอ่ะแล้วมันก็แบบ มันเป็นเรื่องของที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องที่ทะเลาะก,กันปกติอะ่ะมันคือเรื่องของคนที่สามมาแล้วอะ่ะเจ็ดปะอ่าฮะอ่ฮะมันเป็นคนที่สามเข้ามาแล้วเขาก็แล้วเขาก็ไปเขาก็บอก<ล>ว,ว่าเขาก็บอกว่าเออถ้าถ้ามันทะเลาะก,กันปกติมันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเว้ยคือแบบไม่เหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าคือมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อยู่แล้วอะ่ะแต่มาเจออะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นเรื่องของคนที่สามไม่ใช่เรื่องแบบที่ทะเลาะก,กันเองหรือว่าแบบเป็นเรื่องน้อยตรงน้อยใจอะไรกันอะ่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะจมูวดิโคตรเนาะสาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ท่องดุกจีด้วยนะคะจบจม